ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งนิยายบทประพันธ์ของไรเตอร์ชานมหรือนามปากกาดวงดาวในเงาจันทร์เรื่องเขียนร้ายให้กลายเป็นรักตอนที่ 6 ที่ปรึกษาพิเศษ 1 คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและอ่านทุกครั้ง เนื้อหาทั้งหมดเกิดจากจินตนาการของผู้เขียนห้ามกระทำตามหรือลอกเลียนแบบเด็ดขาด ไม่มีเจตนาทำลายชื่อเสียงของศิลปินท่านใดและไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินท่านใดเสียหาย เนื้อหาทั้งหมดเหมาะกับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป ปีคริสตศักราช 2020 เดือนพฤศจิกายน วันที่ 12 เวลา 1:25 น.บ้านพี่ชายป้าช้างเขาใหญ่นครราชสีมาประเทศไทย หญิงชายชายหรือป้าช้างยังคงไล่อ่านและตอบกลับแชทจากคุณรีดและสลับไปทำงานเขียนของเธอเพื่ออัปเดตให้คุณรีดได้อ่านกันอย่างต่อเนื่องถึงจะเครียดแค่ไหนแต่เธอก็พยายามรับผิดชอบในทุกส่วนงานให้ได้ดีที่สุดและเธอก็ตอบกลับคุณมะลิไปแล้วว่าถ้าตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ค่อยทักมาอีกและเธอก็ตัดสินใจให้ ID ไลน์กับคุณรีดคนนี้ไปเป็นคนที่สองเพราะป้าช้างไม่สบายใจในข้อความหลายๆส่วนที่คุณมะลิส่งมามันเหมือนเธอจะหมายหัวเอาชีวิตของคนอื่นดุจเพชฌฆาตป้าช้างจึงอยากคุยกับเธอแบบเป็นส่วนตัวและมันจะทันต่อเหตุการณ์มากกว่าแพลตฟอร์ม มอมเดิมและป้าช้างก็เปิดแจ้งเตือนโทรศัพท์แบบดังสุดเพื่อรอการติดต่อกลับของคุณมะลิป้าช้างไม่อยากให้เธอต้องไปตามอาฆาตหรือตามทำร้ายใครและเรื่องของคุณมะลิมันทำให้ป้าช้างไม่สามารถที่จะหลับตานอนลงได้และคุณมะลิเธอติดต่อแบบไม่แน่นอนแล้วแต่อารมณ์และช่วงว่างของเธอซึ่งบางวันตี 3 ตี 4เธอก็แชทมาและทันใดนั้นคุณมะลิก็แอดไลน์มาหาป้าช้าง และนี่คือบทสนทนาทางไลน์ของพวกเธอ
ป้าขา
ค่ะยังไงนะคะเป็นยังไงบ้างแล้วป้าอ่านทั้งหมดแล้วแต่ขออัปเดตคุณตอนนี้ก่อน
มะลิ แฟนหนูกลับมาแล้ว แต่ทุกอย่างก็ปกติค่ะ แต่ว่าตามที่หนูบอกไปแล้วว่าพี่ที่ทำงานก็มีพิรุธอ่ะ หนูลองเช็คไปแล้วค่ะ ตอบไม่ตรงกันสักคนเลย ป้าว่ามันน่าจะมีอะไรไหมคะ แล้วถ้ามีจริงนะ หนูจะตามไปฆ่ามัน อีนางนั่นอีนางคนนั้นมันต้องตายสถานเดียวค่ะ
เออใจเย็นใจเย็นก่อนค่ะใจเย็นใจเย็นนะคะแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรสักหน่อยนี่และในส่วนการตอบคำถามของพี่ๆที่ทำงานบางทีเขาอาจจะเข้าใจไปคนละส่วนหรืออาจจะตอบส่งๆไปก่อนเพราะเขาอาจจะยุ่งจนไม่มีเวลาไปติดตามดูแฟนของเราให้หรือเปล่าเพราะตอนถามหนูได้ทำน้ำเสียงดุเขาหรือเปล่าคะ
อ้อก็อาจจะใช่ค่ะก็หนูหงุดหงิดอะ
นั่นไงแล้วพอน้ำเสียงเราเป็นแบบนี้พี่ๆเขาก็ต้องร้อนรนและต้องรีบตอบค่ะเลยอาจจะคลาดเคลื่อนกันในส่วนของข้อมูลที่แท้จริงและหนูเองก็บอกว่าเขาเองก็โทรหาหนูตลอดไม่ใช่เหรอคะ
มันก็ใช่ค่ะแต่บางครั้งทีหนูก็สงสัยว่าทำไมเขาจะต้องโทรแค่ตอนเข้าห้องน้ำหรือโทรแค่ตอนอยู่บนรถละปกติมันไม่ใช่แบบนี้ค่ะปกติตอนอยู่ในที่ทำงานเขาก็โทรได้นะ
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่สงสัยใช่ไหม
เอริ
ถ้าอย่างนั้นให้เฉยๆไว้ก่อนค่ะรอความถี่ก่อนหมายถึงถ้าเขาเป็นแบบนี้อีกบอกป้าเลยนะคะจะช่วยเทียบเคียงกับที่หนูเคยปรึกษาป้าเมื่อก่อนให้เดี๋ยวป้าจะแยกข้อความของหนูออกมาทั้งหมดค่ะป้าขออนุญาตนะคะเพราะป้าต้องการความถี่ในทุกเรื่องเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์ในเชิงข้อมูลให้ค่ะโอเคไหม
ฮืออยากกอดป้าอหนูอยากกอดป้าค่ะ
กอดได้เลยค่ะกอดทางนี้ล่ะป้าตัวอ้วนหนูกอดอะไรที่มันอ้วนๆนั่นคือป้าเธอกอดซิ
ฮือฮือฮือคุณป้าคนน่ารักแต่ว่าพรุ่งนี้หนูจะลองสังเกตอีกนะคะแล้วจะไลน์ไปค่ะ
ได้เลยยินดีค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าทฤษฎีใดๆก็ไม่เท่าการกระทำจริงๆและความรู้สึกจริงๆที่มีต่อกันค่ะในเมื่อแฟนคุณก็ยังปกติเราก็เฉยๆจะดีกว่าเพราะถ้าเราว้าวุ่นใจจนมากเกินไปมันจะทำให้อึดอัดใจและก็อาจจะวีนเขาไปแบบไม่รู้ตัวเอาค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะงงเอานะว่าอยู่ดีๆจะวีนเขาทำไมกันคุณมะลิต้องนิ่งเฉยให้ได้นะคะป้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะคุณป้าถ้างั้นหนูไม่กวนแล้วนะคะและหนูดีใจมากๆเลยที่คุณป้าให้ ID ไลน์ส่วนตัวกับหนูเอาแบบนี้เราก็โทรคุยกันได้เลยอดี
ได้สิคะโทรได้เลยฝันดีนะคะ
ฝันดีค่ะ
และทันทีที่พูดคุยเสร็จ ป้าช้างถึงกับโล่งใจที่คุณมะลิอารมณ์เย็นขึ้นมามากแล้ว เพราะในข้อความแชทในแพลตฟอร์มเดิมนั้นมันมีแต่ความอาฆาตมาตร้ายต่อบุคคลที่สามและก็แฟนของเธอเองด้วย คุณมะลิคงจะเป็นคุณหนูขี้วีนและเอาแต่ใจมากๆสินะ แถมยังบอกอีกว่า คุณพ่อของเธอสามารถจัดการทุกอย่างที่เธอต้องการให้เธอได้ทั้งหมดขอแค่เพียงเธอบอก ป้าช้างอ่านไปก็ขนลุกไป เพราะมันเป็นปกติของคนที่มีเงินและมีอำนาจสินะที่จะสามารถทำให้ใครหายไปก็ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย และไม่มีใครล่วงรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังที่แท้จริง เพราะก็มีให้เห็นตามข่าวอยู่บ่อยๆ และจากประสบการณ์ตรงของเธอด้วย ที่เคยโดนเล่นงานจากผู้มีอำนาจจนเธอต้องออกจากสายงานสายอาชีพนั้นไปเลย และต้องย้ายที่อยู่ไปเลย เรื่องราวมันถึงได้จบลง วันต่อมาเวลา 14:05 น.ห้องรับแขก บ้านพี่ชายของป้าช้าง หยินจินหรือพี่จิน พี่ชายของป้าช้างหรือหยินฉายฉาย นั่งหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่ที่โซฟาตัวใหญ่ หลังจากที่เขารับรู้เรื่องราวทั้งหมดจากป้าช้าง ซึ่งเขาก็เป็นห่วงและไม่สบายใจเอามากๆ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่คนระดับนั้นจะมาชอบพอและจริงจังกับน้องสาวที่อยู่ในสภาพนี้ของเขา แต่เขาก็ยินดีที่จะรับฟังในสิ่งที่น้ำพราวกำลังจะพูดจะบอกกล่าว และเขาก็ได้ให้ภรรยาและลูกชายออกไปซื้อของเพื่อมาทำอาหารต้อนรับน้ำพราวด้วย แต่น้ำพราวมาก่อนเวลาเลยอาจจะคลาดเคลื่อนกัน น้ำพราวที่นั่งอยู่บนโซฟาฝั่งตรงข้ามข้างๆภรรยาของเขา ชายชายนั่งพิงโซฟาอยู่ตลอด เพราะเธอยังคงเจ็บปวดบริเวณน้องสาวและท้องน้อยเพราะน้ำพราวได้พลั้งเผลอกระทำและรัวบทรักแบบไม่ลืมหูลืมตา จนภรรยาเพิ่งจะมาปวดอักเสบในวันนี้ ชายชายมีไข้ แต่ก็ไม่ได้บอกกล่าวอะไรกับใคร แต่น้ำพราวพอมาถึงก็ตรวจเช็คภรรยาที่หน้าซีดแล้วก็ตัวร้อนก่อน และบังคับให้กินข้าวกินยาให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมานั่งคุยพร้อมๆกัน ซึ่งพี่จินก็เฝ้ามองอยู่ตลอดในทุกการกระทำของน้ำพราว พี่จินเองไม่ค่อยสนใจวงการบันเทิงนักหรอก เขาก็ไม่ได้มีทีท่าตื่นเต้นอะไรมาก ออกจะตระหนกตกใจซะมากกว่า เพราะไม่คาดคิดว่าจะเป็นเรื่องจริง และเขาก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดของมุมรั้วของบ้าน ขนาดยังดูไม่ครบทั้งหมด เขายังทึ่งที่รถของน้ำพราวได้มาแอบซุ่มเฝ้ามองน้องสาวของเขาจริงๆ และครั้งนี้เขาก็ให้น้ำพราวขยับรถเข้ามาจอดดีๆ และเขาเองก็รีบเอาผ้าคลุมรถไปคลุมเอาไว้ให้ จะได้ไม่มีใครรู้ว่าน้ำพราวได้เดินทางมาที่นี่ เผื่ออาจจะมีใครที่รู้จักในหมู่บ้านนี้ เพราะเขาไม่อยากให้ข่าวหลุดออกไปเด็ดขาด เพราะคนที่จะเดือดร้อนที่สุดมันคือน้องสาวของเขา หรือยินชัยชายนั่นเอง
พราวขอโทษนะคะที่ไปจ้างนายามแบบนั้นอภิอย่าไปบอกนิตินะคะ เพราะถ้าไม่จ้างพราวไม่แน่ใจเอาว่านะแกจะหลุดพูดไปหรือเปล่า แต่แกก็ไม่รู้จักพราวหรอกแกแค่คิดว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เข้ามาเยี่ยมชายชายนะคะแต่พราวก็บอกแกว่าชายชายงอนเลยไม่ได้ตราประทับออกไปหรอก
เดี๋ยวคุณเอาคีย์การ์ดไปนะครับ ประตูจะเปิดอัตโนมัติจะได้ไม่ต้องแลกบัตรอีก
ขอบคุณนะคะแล้วตกลงพี่ไม่ได้รังเกียจกันนะบอกได้นะคะพูดตรงๆได้เลย
ผมไม่ได้ติดใจอะไรมากนักหรอก ผมก็แค่เป็นห่วงน้องตามประสาพี่ชายนั่นแหละ
แต่พี่ก็ไม่รับสินสอดอะไรเลยมันไม่เหมาะมั้งคะมันเหมือนพราวไม่ให้เกียรติภรรยาและครอบครัวของเธอน่า
ผมขอพูดตรงๆนะครับ เรื่องนี้ผมจะยังไม่บอกป๊ากับม้าเด็ดขาดคุณก็ไปเรียนรู้และลองใช้ชีวิตด้วยกันเอง ส่วนเรื่องสินสอดไม่ต้องหรอกขอแค่ดูแลยายฉายก็พอแล้ว และถ้าจะหมดรักกันก็แค่พามาส่งที่นี่แค่นั้น
ขอบคุณจริงๆนะคะแต่มันก็ยังไม่สะดวกมากที่จะเปิดเผยในตอนนี้ก็อย่างที่ชายชายได้อธิบายไปแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้พราวทำได้เท่านี้จริงๆ
ผมไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะถึงมีผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของน้อง แต่ที่ห่วงเพราะเธอเพิ่งจะโดนทิ้งมาเธอโดนหลอกลวงมาตลอดชีวิต ผมแค่ไม่อยากเห็นสภาพนั้นอีก เพราะฉะนั้นอย่าให้ถึงสภาพนั้นให้มาส่งก่อนสภาพนั้นนะครับ ขอแค่นี้
พี่จินพอแล้วค่ะหนูจะไม่ไหวแล้วนะพอแล้ว
อืมแล้วนี่คุณมาได้ถึงตอนไหน
6 โมงเย็นค่ะ
งั้นก็เข้าไปพักกันเถอะครับ เดี๋ยวอาหารเย็นเสร็จค่อยออกมา ก็ได้ไปนอนแอร์เย็นๆนะตรงนี้มันร้อน
ขอบคุณนะพี่พี่ใจดีแบบที่ชายใช้บอกเลย
ยินดีครับไปทักเธออ้อถ้าอยากกินไรบอกนะผมจะสั่งเขาซื้อมาเพิ่มให้
พอแล้วค่ะไม่ต้องวุ่นวายหรอ
และ10 นาทีต่อมาบนเตียงกว้างห้องของชายฉาย
ฮึมห้ามจับตรงนั้นค่ะนี่เราแค่มานอนพักเฉยๆนี่ใช้หนีงานมานอนเป็นเพื่อนคุณเลยนะ
สื่อก็แค่จะตรวจดูว่ามันยังบวมอยู่หรือเปล่าไหมคะสื่อ
นิสัยกะล่อน ทะลึ่ง
มีอีกไหมพูดมาให้หมดเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้พูดแล้ว
ฮือไม่ได้นะนี่บ้านเขานะคุณไม่ได้
ไม่ได้อะไรเมื่อวานก็ทำตรงนี้คุณนี่ทำเป็นลืมอ่ะ
แต่คุณเสียงดังอาจและมันยังเจ็บอยู่ใน
แน่ใจนะว่าเขาเสียงดังแค่คนเดียวอะฮะฮะฮะ
แต่เขาจะไปทำงานดีกว่าขับไปละ
เดี๋ยวสิอยู่ก่อนนะคะเขาไม่ทำอะไรหรอกน่า
ใช่ใช่ ถ้าเชื่อก็โง่ละ ปล่อยค่ะ คุณเริ่มคึงแล้วอ่ะ
ฮือฮือฮือโอเคงั้นเล่าเรื่องที่คุยกับคุณหมอมาก่อนค่ะ
ใช่ใช่ งั้นหยุดคลึงจิมิก่อนค่ะ หยุดก่อน เอามือมานี่มา
และชายฉายก็ดึงมือของสามีเธอออกจากน้องสาวได้สำเร็จแต่เขากลับมาคลึงหน้าอกของเธอแทน และถึงจะห้ามน้ำพราวก็ไม่ยอมหยุดชายฉายเลยต้องยอมอดกลั้นและพยายามมาเล่าถึงสิ่งที่ได้โทรปรึกษาคุณหมอมาในเรื่องการวางแผนการมีบุตรด้วยความที่กระดูกที่หักมันยังไม่ติดดีนักมันจึงจะยังไม่สามารถรับน้ำหนักได้มากขนาดนั้นแต่ชายฉายอายุมากแล้วต้องรีบไปตรวจสุขภาพว่าพร้อมตั้งครรภ์ไหม ส่วนท้องแฝดถึงเป็นคุณแม่ที่ขาปกติก็ต้องนั่งรถเข็นในบางเวลาอยู่แล้วส่วนชายฉายถ้ามีคนดูแลใกล้ชิดก็สามารถอุ้มท้องได้เลยเพราะทั้งหมดก็ต้องนั่งรถเข็นอยู่แล้วแทนที่คุณหมอจะห้ามแต่คุณหมอกลับสนับสนุนเพื่อเป็นการ cheer up ให้ชายฉายอยากกลับมาเดินได้อีก และช่วงเวลาที่อุ้มท้องมันก็เป็นช่วงเวลาพักฟื้นของการสร้างกระดูกด้วย แต่ชายฉายต้องกินให้เพียงพอทั้งการสร้างกระดูกของตนเองและการสร้างอวัยวะต่างๆของลูกด้วย ซึ่งกระดูกของชายฉายมันสร้างขึ้นมาเป็นเซลล์กระดูกอ่อนแล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะกลายเป็นกระดูกแข็งและการที่ชายฉายพยายามเดินเองจนเดินกระเพลกแบบไร้ไม้พยุงได้แล้วนั้นมันคือคำตอบว่าชายฉายไม่ได้พิการอย่างที่เคยแจ้งไว้อย่างแน่นอนและทุกอย่างที่ชายฉายพยายามทำมามันสำเร็จผลแล้วและคุณหมอขอดูผลเอ็กซเรย์อีกครั้งอาทิตย์หน้าก็จะรู้แล้วว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไร ส่วนเหล็กที่ดามไว้อีก3 ปีค่อยผ่าออกหรืออาจจะเก็บไว้ตลอดไปก็ไม่มีผลอะไรกับร่างกายมากมายเลยสรุปเหลือแค่ไปตรวจในส่วนของการตั้งครรภ์เพราะคุณหมอก็ cheer up ว่าให้มีได้เลยเพราะอายุมากแล้วต้องรีบมีแล้ว
น้ำพราว เฮ้ย ดีใจอ่ะ งั้นเรามาซ้อมทำลูกกันเถอะที่รัก
ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วชายไปทำงานดีกว่าฮะ อือ
และก็ใช่ เสียงอื้อนั้นของปากของเธอได้ถูกปิดไปด้วยปากของสามีของเธอแล้ว น้ำพราวไม่สนใจอะไรแล้ว เธออยากกอดภรรยาตั้งแต่ตอนที่มาถึงที่บ้านหลังนี้แล้ว แต่ติดตรงที่ต้องคุยกับพี่ชายก่อน ซึ่งปรากฏว่าผ่านฉลุยแบบเกินคาด แถมยังมีข่าวดีว่าภรรยาสามารถตั้งท้องได้อีก น้ำพราวดีใจและมีความสุขที่สุด แล้วจะรออะไรล่ะ เพราะกลิ่นของภรรยามันหอมเตะจมูกเธออยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ภรรยาแต่งตัวตามปกติด้วยเสื้อยืด oversize แต่สำหรับน้ำพราวเธอมองทะลุเข้าไปข้างในจนเห็นอกอวบๆกับพุงขาวๆนั่นแล้ว และตรงกางเกงยีนคิตตี้สีฟ้าอ่อนๆในวันนี้เธอก็มองทะลุไปเห็นเนินอุ้มๆอวบๆที่เกลี้ยงเกลาและกลีบกุหลาบสีชมพูอมน้ำตาลอ่อนๆของภรรยาของเธอแล้ว ภรรยาสวยแบบธรรมชาติ แต่กลับถูกใจเธอที่สุด ถึงแม้จะไม่ได้ปรุงแต่งด้วยเครื่องประทินโฉมราคาแพง และไม่ได้ศัลยกรรมเลย แต่กลับสวยสำหรับเธอที่สุด และเสียงครางที่น่ารักและสยิวไปพร้อมๆกันของภรรยามันติดหูของเธอจนชวนขนลุกและเสียวซ่านทุกทีที่นึกถึง นี่น้ำพราวก็ได้นั่งถามตัวเองแล้วในตอนที่ยังไม่ได้มาที่นี่ว่าเขาก็เป็นเอามากนะ และมันก็แตกต่างจากภรรยาอีกคนโดยสิ้นเชิง ในส่วนของดาเล่มันเป็นเหมือนรักแรกพบและก็รักกันมาซะมากมายจริงๆ ส่วนภรรยาคนนี้มันไปรักในความคิด รักในทัศนคติของเธอก่อน แล้วค่อยมาคลั่งรักในรูปร่างที่ถูกปกปิดไว้ด้วยเสื้อผ้าที่อำพรางหุ่นสุดๆ ชายเธอสวมใส่เสื้อ oversize ตลอด เพราะหน้าอกของเธอมันใหญ่เกินตัวขนาดนี้ แถมผิวพรรณข้างในของเธอมันก็เนียนขาวละเอียดไปหมด และถ้าเธอได้กินดีอยู่ดีและดูแลผิวพรรณดีๆล่ะ ภรรยาของเธอจะสวยขนาดไหน น้ำพราวคิดไปแล้วก็ลากลิ้นออกมาขบไล่ไล่ไปตามซอกคอซอกหูของภรรยาแล้ว
คุณขาเอาไว้ค่อยทำตอนที่เราอยู่สองคนไหมคะพรุ่งนี้เขาก็จะไปเรียนไปทำงานกันตามปกติแล้วนะชายอายพี่เขาอ่ะ
ชายชายรีบบอกสามีทันทีเมื่อปากเป็นอิสระ แต่น้ำพราวไม่ได้มีทีท่าว่าจะหยุดเลย แถมหัวเราะหึหึในลำคออีก และก็ลูบไล้ไปทั่วทั้งตัวภรรยาแล้ว และก็ถลกเสื้อภรรยาขึ้นมาพร้อมมุดไปที่อกอวบๆแล้วด้วย
อันนี้ไงคนเจ้าเล่ห์อันนี้คงไม่ต้องไปทำอย่างอื่นหรอกอะอุยเบาๆค่ะ
2 อาทิตย์ต่อมาห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งประเทศญี่ปุ่นบนเตียงกว้าง
วันนี้นอนกับพี่หมอนก่อนนะคะเพราะป๊าต้องไปหาเขาแล้วอ่ะ
โอเค แล้วก็อย่าลืมขนมที่มาม่าซื้อมาให้นะเอาไปฝากเธอด้วยล่ะ และก็ทำตัวดีๆน่ารักน่ารักนะคะเข้าใจไหม
โอเคครับคุณหมามานี่เราทำเบบีมาอาทิตย์หนึ่งแล้วสินะถูกไม่อยากให้ติดเลยอะป๊ามันลุ้นจนหัวใจจะวายแล้วเนี่ย
ป้าขาสะดวกคุยไหมทำไมรับสายช้าล่ะ
สะดวกค่ะพอดีป้าอยู่ไกลจากโทรศัพท์มากๆอะคุณมีอะไรว่ามาเลย
หนูไม่สบายใจเรื่องแฟนอีกแล้วค่ะ แต่ไม่สามารถที่จะส่งภาพไปให้ดูได้อะคือเขาเหมือนไปเดินซื้อของพวกตกแต่งบ้านอะแต่ที่บ้านก็ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะป้าคิดว่าไง
เออมันอาจจะเป็นของใช้สำนักงานไหมป้า ก็ไม่รู้อีกแล้วว่าแฟนคุณทำงานอะไรยังไง แต่หรือว่าอาจจะซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนไหมล่ะถ้าเพื่อนอาจจะขึ้นบ้านใหม่ หรืออาจจะแค่เดินผ่านแล้วไปดูเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะหรืออาจจะมีคนรู้จักฝากให้ดูให้ไหมอารมณ์ประมาณว่าเธอฉันเจอของที่เธออาจจะถูกใจนะเอาไหมอะไรประมาณนี้เปล่า
ก็อาจจะใช่นะคะแต่เขาเป็นคนมีเพื่อนน้อยอะแล้วหนูก็ไม่กล้าไปถามเพื่อนเขาด้วยทำไงดีหรือจะถามเขาไปตรงๆเลยดีไหมป้าเพราะวันนี้จะได้เจอกันแล้ว
ลองดูก็ได้นะคะแต่ต้องมีวิธีในการถามที่ให้ไม่เหมือนการจับผิดนะคะเพราะเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเราเอาไปรู้ในสิ่งที่เขาไม่บอกหรืออาจจะลืมบอกไปได้ยังไงต้องระวังจุดนี้ด้วยนะคะ
อ้อเดี๋ยวจะลองดูค่ะแต่ถ้ามันพังขึ้นมาละไม่อยากทะเลาะกับเขาแล้วอะเพราะมีสายของคุณพ่อเขาบอกว่าแฟนหนูอาจจะมีเมียน้อยค่ะคือเครียดอะ
ฮะสายหมายถึงนักสืบแบบนี้เหรอคะทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นปกติของครอบครัวเราค่ะถ้ารู้สึกสงสัยหรือผิดสังเกตแม้แต่นิดเดียวเราจะตามดูพฤติกรรมทันทีเลยแต่เขาก็ปกติและสวีทมากๆเลยนะคะป้าหนูสับสนอะ
แต่ก็หงุดหงิดใจกับคำบอกกล่าวและข่าวลือสินะใช่ไหมคะคงคิดว่าน่าจะมีมูลบ้างแล้วแหละใช่ไหม
อือฮือแต่ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะแฟนหนูเขาดีจริงๆและน่ารักมากๆแต่เป็นที่ตัวหนูเองที่ยังไม่พร้อมจะแต่งงานหรือเปิดตัวอย่างเป็นทางการขนาดนั้นอะเพราะคุณพ่อด้วยแหละคุณพ่อบอกว่ามันจะมีผลกับธุรกิจค่ะเลยให้แอบคบกันไปก่อนมันยังไม่ถึงเวลาเปิดอะ
อ้าวป้าก็นึกว่าแต่งงานกันและอยู่เป็นครอบครัวแบบปกติซะอีกอะค่ะขอโทษนะคะที่อาจจะช่วยได้ไม่มากเพราะถ้าเป็นแบบนี้แล้วแฟนเราเขาก็เข้าใจในสถานการณ์ดีใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นจากที่ป้าเคยทำสถิติของคู่เราเอาไว้ให้แฟนเราอาจจะอยากมีครอบครัวค่ะหมายถึงอาจจะอยากเปิดตัวแบบจริงจังอะค่ะอันนี้ตามที่ป้าวิเคราะห์เองนะและช่วงหลังๆเขาก็ถามเรื่องการวางแผนมีลูกกับหนูใช่ไหมคะล่าสุดอะ
ใช่ค่ะแต่หนูยังไม่พร้อมคุณพ่อหนูด้วยค่ะท่านบอกว่ารอสักอายุ25ก่อนซึ่งเขาก็คงหงุดหงิดอะด้วยความที่เขาเป็นทายาทตระกูลมาเฟียไงคะเป็นทายาทคนเดียวด้วยนะเลยคิดถึงแต่เรื่องทายาทอะเพราะก็คงจะโดนที่บ้านกดดันมาเหมือนกันแน่หนูคิดแบบนี้แหละป้า
แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันแบบเปิดอกเลยค่ะได้ลองคุยกันแบบเปิดใจไหมคุยในรายละเอียดลึกๆอะคุยในเรื่องที่อ่อนไหวในเรื่องที่อีกฝั่งอาจจะโกรธหรือหงุดหงิดใจแต่ถ้ามันจำเป็นมันต้องมีการพูดคุยกันนะคะ
หนูอยากให้คุณป้าเป็นคนกลางจังอยากแบบว่าประชุมสายอะ
แล้วเขาจะโอเคเหรอคะหนูต้องถามเขาก่อนนะที่สำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนค่ะป้ามันคนนอกอะ
แต่หนูจะบอกว่าป้าคือที่ปรึกษาพิเศษค่ะหนูจะลองคุยกับเขาก่อน
ถ้ามันจะสามารถช่วยหนูได้และถ้าแฟนหนูโอเคป้าก็ยินดีค่ะ
เย้คุณป้าน่ารักอะถ้าอย่างนั้นวันนี้ standby เลยนะคะแต่ขอหนูคุยกับแฟนก่อนแล้วจะโทรไปค่ะ
ยินดีค่ะวันนี้ป้าไม่ยุ่งหรอกเพราะพอส่งงานที่คุณดิวให้เสร็จป้าก็จะทำงานเบาๆชิวๆแล้วค่ะเพราะป้าทำราฟไว้ได้เยอะแล้วเหลือแค่รอแก้เฉยๆ
ฮ่าฮ่าฮ่างั้นขอจองตัวเลยค่ะ
โอเคค่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ในขณะเดียวกันห้องพักของหยินฉายฉาย และทันทีที่ฉายฉายวางสายและเดินออกมาจากห้องน้ำ
ทำไมต้องคุยนานขนาดนี้ด้วยล่ะนี่ป้าจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ
โทรป้าขาโปรดเข้าใจหัวอกของคนที่ไม่สบายใจเอามากๆด้วยสิคะหม่าม้าเคยบอกว่าไงนะไหนลองพูดสิ
เฮ้อขอความเป็นส่วนตัวเวลาคุยสายกับคุณมะลิด้วยขอแค่คนเดียว
แล้วทำได้ไหมฮึมทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสิคะไม่หล่อเลยอะ
จะงอนเมียดีไหมนะนี่จะถึงเวลาเดินทางแล้วนะอีกแค่ชั่วโมงเดียวเองนะ
คนเจ้าเล่ห์เมียยังเจ็บอยู่มากก็ช่างเมียใช่ไหม
ฮึฮึฮึทำไมป้าถึงโชคดีจังเลยล่ะเมียป้ารู้ใจที่สุดฮ่าฮ่าฮ่า
น้ำพราวเข้าไปพยุงภรรยาที่เดินกระเพกกระเพกทันที เธอดึงแขนของภรรยาให้มาโอบกอดตัวเองไว้ และตั้งแต่เป็นสามีภรรยากันมานั้น น้ำพราวก็จัดหนักภรรยาคนนี้ในทุกช่วงเวลาที่ว่าง เธอนำรถบ้านไปใช้ที่กองถ่าย และก็ให้ภรรยาคนนี้ใช้ชีวิตรอเธออยู่ในนั้น และมีพี่สมรคนสนิทเป็นคนคอยดูแลภรรยาของเธออยู่ และถึงจะเบรกแค่ไม่กี่สิบนาที เธอก็สามารถกินภรรยาจนจุกและสุขสมทัน และก็แยกย้ายกันกลับในช่วงเวลากลางคืน แต่กว่าจะถึงทางแยก น้ำพราวก็กินภรรยาจนแทบจะหมดแรงแล้ว เธอไม่อายที่จะบอกภรรยาว่าเธอต้องการมันมากขนาดไหน และถ้าเป็นดาเล่ เธอกลับไม่กล้าที่จะบอกออกไป แต่สำหรับภรรยาคนนี้ เธอสามารถพูดคุยปรับทุกข์ไปพร้อมๆกับขณะที่กำลังกินภรรยาได้ด้วย มันสุขทั้งกายและใจ แถมภรรยาคนนี้ยังเรียนรู้เรื่องการนวดผ่อนคลายและนำมานวดให้เธออีก และถ้าอยากจะกินอะไร ภรรยาคนนี้จะรีบเรียนรู้และเสาะแสวงหาให้ และทำให้ทันที เพราะชายชายเองก็บอกกับสามีว่า ถึงจะเป็นแค่ภรรยาลับๆ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุด เพราะเวลาของเธอมันอาจจะสั้นจนคาดไม่ถึง เพราะถ้าวันหนึ่งความแตกและต้องแยกย้ายกัน อย่างน้อยเธอก็ได้ทำเต็มที่ในทุกวินาทีแล้ว และน้ำพราวก็เช่นกัน เธอจะทำให้เต็มที่ในโลกทุกใบของเธอ เพราะเธอซึมซับไปจากชายชาย และชายชายเองเป็นคนบอกว่าให้ทำให้ดาเล่มีความสุขที่สุด และชายชายไม่เคยงอแงหรือเรียกร้องให้น้ำพราวต้องเป็นกังวลอะไรเลย มีแต่น้ำพราวซะอีกที่งอแงเพราะติดภรรยาคนนี้อย่างหนัก และก็เริ่มหงุดหงิดใจกับคุณมะลิซะมากๆแล้ว คุณมะลิคือใครกันนะ ทำไมถึงดูมีความสำคัญกับภรรยาของเธอมากขนาดนั้นล่ะ ชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิ และน้ำพราวก็ภรรยาเดินมาถึงเตียงแล้ว น้ำพราวไม่รอช้า จัดการรูดถอดชุดภรรยาออกให้หมด รวมถึงชุดของตัวเองด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป
ขออภัยในบางเนื้อหาที่ไม่สามารถนำออกมาเผยแพร่ในช่องทางนี้ได้โปรดติดตามอ่านได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังรวมถึงอ่านงานของเราด้วยค่ะ